สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ บ่าววันแซ่บนัวมาแล้วครับ เอาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าววันก็ได้นำแซ่บมาสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าครับผม ก่อนอื่นก็ขอโทษขออภัยท่านที่บ่กินดิบนะครับ เบิ่งเป็นแนวทางไว้ถ้ากินก็ได้ครับพี่น้อง บู๊ ขอประทานโทษหลายๆ นะครับ มื้อนี้บ่าววันก็ได้เนาะแซ่บๆ มาสู่นี่แหละครับพี่น้อง ที่เด็ดของอาหารอีสานเลยครับ ก้อยลอยเลือดครับพี่น้อง บู๊ คักขนาดนะครับ ใส่กับนี่ครับ ต้มขมครับ ต้มแซ่บ ขมๆ อำลำ ฮ้อนๆ ซดลงคอโกกๆ นะครับ ผักกับมาเป็นสวนครับพี่น้อง หมากลิ้นไหม้ครับผม ต้นหอม หอมบัวพี่น้อง ผักชีจีน นี่ครับ กาดหิน นางเลิศครับผม สะระแหน่ทางนี้นะครับ กาดกรอบ มีมะระมาอยู่สามหน่วยพี่น้อง ได้อยู่ต้นทางหน้าบ้านมากันสามหน่วยครับผม กับบักเขือนะครับพี่น้อง ลูกโดดทางหน้า กระเทียม บักพริกนะครับ ขี้หนูสวน อุ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ทางล่างคือเก่าครับ คักแน่ครับ นี่ข้าวเหนียวครับ นึ่งแล้วใหม่ฮ้อนพี่น้อง โอ้ คักขนาด บอกมาแล้วคอแห้งครับพี่น้อง คักขนาดครับ ก้อยลอยเลือดจนฉ่ำพี่น้อง เอา คำนี้บ่าววันนี่ขอเพื่อพี่เพื่อน้องก่อนนะ ใส่ผ้าขี้ริ้วครับพี่น้อง 30 กีบ 30 กีบ ครับพี่น้อง นี่มาครับ คำแรกเพื่อพี่เพื่อน้องก่อนเลยครับ หวานจ้วยบ่เนาะครับ อื้อหือ ผักขี้ริ้วนี่เคี้ยวดีขนาดครับ อื้อหือ กึดกึดกึดดีขนาด กรอบครับ ฉ่ำเลยพี่น้อง ฉ่ำๆ มันติ่งๆ เลยเดียว โบ้ คักขนาด อื้อหือ ใส่เข้าไปแล้วนี่ พริกขั่ว ข้าวคั่ว ขึ้นดังห่วยครับ เนี่ยของแท้ครับ ส้มตำต้มใส่ คักขนาดครับ คักแน่ กินอย่างเดียวข้าวติดมือเด้อครับบัดนี้ เอาเป็นชิ้นจังซี่ครับ ลุยเลือดพี่น้อง นี่ กรอบดีขนาด ฟินสมใจ ข้าวติดมือพี่น้อง ถืกปอดครับ กินกับข้าวติดมือ ลอยเลือดครับพี่น้อง มื้อนี้เฮา คักเนี่ย หนังเลือด จุ่มใส่เนาะ ป๊าด เหมาะขนาดพี่น้อง ที่สุดของอาหารอีสานก็แม่นแนวนี้แหละพี่น้อง ที่เด็ดครับ บาดคักแน่ ข้าวติดมือ ปั้นหลายบ่ได้ครับ ติดคัก นี่ ย้อยติ๊งติ๊งพี่น้อง คักขนาด อื้อหือ งามครับ ต้นเนี่ย ผักขี้ริ้ว โอ้ย ซดน้ำโก้กๆ นี่มีแฮงพี่น้อง แซ่บครับ โอ้ คักขนาด หูหวีเลยบัดนี้ครับ โอ้ ถืกบักลูกโดดเข้าไปนี่ คักขนาดครับ เด็ด โอ้ย ตะวันคักครับ ที่หนึ่งเลยพี่น้อง ของมักเนาะ คือว่านะครับ มักไผมักมัน ข้าวฮ้อนๆ นี่ครับ คุย ผิดอย่างเดียวบ่มีหมู่กินครับ ป๊าด แซ่บแท้ ถึงมากมาพี่น้อง มีทุกอย่างครับ คักแน่ แซ่บนัวขนาดครับ ซดน้ำต้มใส่ คือที่หนึ่งอะครับ เด็ดมากครับ กินเร็ว ปลา สมอยากครับพี่น้อง แซ่บแฮง เนี่ย เอาเป็นขิมได้ไหมน้องวะ เนี่ย ครับ โอ้ เด็ด โอ้ คักขนาด ป๊าด แซ่บแฮงพี่น้อง โอ้ สาน้ำนิดหน่อยครับ เว้าพื้นเนาะครับเนาะ โอ้ย ของแซ่บของอีสานกับตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลาบขมต้มแซ่บครับ ที่หนึ่งเลยครับ คักแน่ โอ้ย หูอื้อเลย จี๊ดจ๊าดซะเหลือเกิน เอ้า คำนี้คำสุดท้ายเพื่อพี่เพื่อน้องเลยครับ เอ้า นี่ครับ ใส่ลูกโดด โอ้ อยู่จังมั่งครับ ป๊าด แซ่บ โอ้ย ที่หนึ่งครับผม ซดน้ำต้มใส่ครับ เด็ดมากครับพี่น้อง เอาพี่น้องท่านใดรับชมแล้วอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววันนำด้วยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องให้นะครับพี่น้อง เอาเบิ่งแล้วก็พี่น้องก็จัดนะครับ แซ่บครับ ว่าแต่เฮาคิดอยากนะครับพี่น้อง แซ่บขนาดครับ โอ้ย หูอื้อเลยครับ เอา ขอขอบคุณหลายๆ สำหรับพี่น้องผู้เข้ามาติดตามรับชมครับ บ่าววันขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ป๊าด จวดขนาดครับ วันนี้บ่าววันขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ